สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าหนุ่มว่าสาวนะครับตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮานะครับเปิดทุกเสาร์วันเสาร์นะครับเปิดทุกเสาร์วันเสาร์งัวควายกับสิเข้าแต่แรงวันศุกร์ แม่นี่บ่ครับ จะ
มายิงมึงง่วยเจ้าของง่วย
สามหมื่นสี่พันห้า ครับผม แม่สาวนะครับแม่สาวอีกแม่หนึ่งอนาคตแม่พันธุ์ในอนาคตครับผมหามุม งามๆฝากพี่ฝากน้อง
งัวหลายตัวงัวหลายตัว
อันนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อย
ยี่ห้า
สามสิบห้านะครับสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบเซนกาโดยประมาณนะครับพ่อแม่พี่น้องในหอยสี่แปดใส่ส่วนสูงกับของวัดนะครับ
สี่แปดสุดยอด
ปกติผมก็สิสูงอยู่ประมาณ ร้อยหกสิบเซนนะครับขันเพียงเอิกก็สิอยู่ประมาณร้อยสามสิบเซนแต่ก็ตัวนี้สูงถ่วมเอิกแน่น้อยหนึ่งนะครับงัวแม่สาวสามหมื่นสี่พันห้าร้อย ชุดนี้เด้อพ่อ
มึงพ่อน
ของพ่อหลายบันไดพ่อ
สี่เก้าลูกมันหลายตัว
สี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้าสี่หมื่นเก้าพันบาท โครงสร้างดีๆนะ
ไทยลูกไทยหูความ
ครับผม รูปใดคำใดนะครับรูปใดคำใด <laughs> สวยมาแน่นายหอยเฮากัน เริ่ม ลองเบิ่งนะพ่อ
สี่เก้าลูก บ่อะไรหลายตัว
เบอร์เบอร์เดียวกันว่าไอ้ว่าสองตัวนี่
บอครับบอ
อ๋อ
ผมผมมีผมมีหลายตัว
อ๋อตัวตัวพุ่นนะ
ตัวหุ่นครับเบอร์โทรศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกสามสามเจ็ด
หกสามสามเจ็ดนะครับในห้อย
ห้อยต้นครับ
ห้อยต้นนะครับตัวทางพุ่น ของพ่อเดี๋ยวเบอร์ยังพ่อ ตัวต้นนี้เดี๋ยวพ่อ แม่นปะ
สี่สี่สี่
สี่สิบสี่นะครับสี่หมื่นสี่ เดี๋ยวผมก็
ประกันมันประกันมัน
ประกันมัน
ประกันมันครับ
จักจักเดือนพ่อ
สามเดือน
ประกันมันสามเดือนนะพ่อเนาะ ครับผมตัวนี้ก็สิสูงเกือบร้อยสี่สิบเซนอยู่นะครับ ประกันมันเนี่ย
เดี๋ยวเบอร์โทรพ่อกัน
หางก็ยาวดีนะครับหางยาวดี สวย
สามเดือนลูก
อืม
เจ้าพองมีก็หาที่ทบเบอร์โทรว่า
ครับผม ตัวตัวนี้เดี๋ยวพ่อ ชุดนี้สวยๆเลยนะครับสามตัวนี้
สี่สามครับ
ตัวนี้สี่สิบสามตัวนั้นเดี๋ยวพ่อ
สี่สี่ห้า
สี่ห้าตัวนี้
สามห้า
สามห้า ครับผม เบอร์เบอร์โทรยังพ่อ อ๋อตัวอีกตัวหนึ่ง เอา ตัวนี้เดี๋ยวพ่อ
สี่ห้า
สี่สิบห้านะครับตัวนี้ทองไป
ช่อง
อืม <laughs> เอาผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
ครับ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  ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่งนะครับคุณพ่อ
พอได้บรรคุมม่วง
พ่อนายนะครับ ครับชุดนี้สวยๆนะครับฝากพี่ฝากน้องสามตัวเดี๋ยวรายละเอียด ไป ครับ สวยๆเลยนะครับตัวโดยเฉพาะตัวนี้นะครับราคาหนาฟัง
เดี๋ยวไปขายโทรไปขายเตื้อน้อยเด็กอยู่นั่น
อืม ครับผม ขอบคุณ
นี่ของทั่ว
เอาเอาไว้หันละพ่อเดี๋ยวผมคอยถ่ายรอบๆนะครับคอยถ่ายเดี๋ยวมันจะตื่น
ออกมือดีป่ะฟังน้องฟังยัง
ครับผมออกเมื่อนี้แหละครับขอบคุณหลายๆนะครับ
บอกโทรหาไหมครับครับผม
อาพี่น้องสนใจนะครับงัว
นี่ครับครับสวัสดีครับ
ทีมงาน
เออออกมาแล้ว
ครับผม ได้นะครับราคาเบาๆนี่นึกถึงพี่อเนก
ครับ ราคาเบาๆครับ ครับ
ข้างเถียงหน้าไต่ศาลาใหญ่ไก่จุดผักงัวนี่แหละ
ครับ ครับ
ตัวนี้หลายเป็นไดพี่นี่
สี่ตัวนี่ซ้ำกันครับตัวละสิบเจ็ดห้าร้อย
อืม สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับสี่ตัว
ครับเนี่ยครับผมสี่ตัว
เดี๋ยวผมขอทายรอบๆฝากพี่ฝากน้องนะครับมาเลือกเอาได้นะครับไก่
ครับผมนี่ หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
หมื่นเจ็ดพันหา
เอาตัวนี้ครับตัวนี้ก็ได้ครับเอาตัวนี้ครับคุณก็ได้
นี่ครับ หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัว
ครับครับสี่ตัวครับ
สี่ตัวเลย
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันนะครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
เงินแสนได้หอดหาตัวผุนตัว
ครับ
โดยทีมงานหอยอันเองนะครับ รักพักดีฟาร์มนะครับแต่ ของใหญ่เนี่ยไปเบิ่งฟาร์มเพิ่นได้นะครับกันของน้อยๆอยู่ในตลาดนะครับราคาหลักแสนอยู่ทางบ้านนะครับราคาหลักหมื่นนี่อยู่ในตลาดเฮาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทมีสี่โตนะครับมีสี่โตครับ ครับผม เดี๋ยวนะพ่อเดี๋ยวขอถ่ายวัวให้อเนกก่อน
สองสาม
ออกมาหัวแตนกับมาฮอดแล้วนะครับมื้อนี้
พอแล้ว
สี่โต เนี่ย
อันนี้ก็ใช่ครับตัวนี้
นะครับ
สามตัวนี่ตัวละเก้าสามห้าร้อยครับ สองหมื่นสามพันห้าครับ
ตัวสี่ตัวนี้
ตัวละ
สี่ตัวนี้นะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ครับผม ไปปล่อยใส่หยา
เอาสองตัวนี่สี่หมื่นห้าครับ
ครับผม สามสามตัวนี้เนาะ
ครับเนี่ย
สองหมื่นสาม
บอกครับกันกันนั่นเอาผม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 เสียวสี่หมื่นห้าหนึ่งครับกันขายคู่กันครับแมน
สี่หมื่นห้า ครับเอาคู่กันนะครับสี่หมื่นห้ากัน
ครับ สี่หมื่นห้าเนี่ยเอาตัวนี้ครับตัวนี้ก็ได้
ตัวนั่นครับตัวนั่นก็ได้
ตัวนั้นครับตัวนั้นก็ได้ครับ
เรียกเอาไง
ครับครับสี่หมื่นห้าครับ
ครับผม ตกตัวละสองหมื่นสาม
ครับสองหมื่นสองพันห้าครับ
เนาะ สองหมื่นสองพันห้านะครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ครับเท่านั้นเหรอครับมาแพงดิ นี่ตัวนี้หัวโล้นครับประมาณหัวโล้นครับ
ตัวนี้นะครับ
นะครับ
มันเลียมเขา
นี่ครับเงินสี่ตัวนี่เงินกว่าเบิดครับนี่ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยครับผมเนี่ย เงินเจ็ดห้า
จุดนี้สี่หมื่นหานะครับเอาตัวได้ก็ได้ทีมงานพี่อเนกว่าเอาแดงปนขาวเอาขาวแต่ขาวก็ได้นะครับ ตกตัวละสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับ ทุกคลิปทุกสนามนะครับราคาเบาๆเฮาก็สิคิดฮอดห้อยอเนกนี่นะ ขอบคุณหลายๆที่ให้นายฮ้อยซีแปดไทยทำทุกคลิปทุกสนามนะครับ เพิ่นเก่าต่อทางผลอยู่เดี๋ยวเบิงบนเบิงงัวงามๆนะครับตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าฮอดร้อยสามสิบเซนนี่แหละ งัวก็สิขวบปีแล้วนะครับสังเกตเบิ่งว่า ทางงัวบ้านผมนี่ครับเพิ่นสนเข้านี่ ประมาณปีนะครับปีเพิ่นสิเริ่มสนเข้าแล้วนะครับเป็นการฝึกเชือกไปในโตกะ ให้มันเชื่องนะครับให้มันเชื่องแล้วก็ขันต่ำกว่านั้นเพิ่นก็สิบ่สนเข้าเพิ่นเพิ่นย่านมันหลังนะครับเพิ่นย่านมันหลังครับผม มักราคาเบาๆมาหาพี่อเนกได้นะครับผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะพี่อเนก
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หก
หก
แปด
แปด
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดนัดวันศุกร์ได้ไปโคกสีป่ะพี่
บ่ได้ไปครับ
เปิดไปโคกสีเฮา
ครับบ่ได้ไปครับมันนั่นผมติดธุระ
กับ อืม
ครับผม
เพิ่นเปิดไปได้ครับเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวศุกร์หน้าพุ่นละเนาะพี่เนาะ
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว ครับครับสูงหนา
เจอกันนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผมครับผม
ขาดบ่ได้นะครับกันสาวๆอ่อนๆนี่คิดฮอดพอมีรถ ว่างามทีมงานพอมีเนาะ
อืมแม่นตัวหลักกันงามมันแม่นรวด
กับผมโครงสร้างดีเนาะพอพอมีเนาะ หลายปันไดพอมีครับนี่
ตัวเนี้ย
ครับ
หกเก้าดีละห้อง
หกสิบเก้านะครับลูกได้คำได้เชียงเชียงหูติดโบส
รับแล้วพร้อม
ทับแล้วพร้อมนะครับทับแล้วพร้อม
ได้อันห้องตาได้เดือนเดียว
ได้เดือนเดียวทับ
เอชเค
ทับ เอช เค ไว้
เอชเคหาสองศูนย์
เอช เค ห้าสองศูนย์เลยนะครับโดยทีมงานพอมีนะครับ
ผมมักก็ไปเลี้ยงของว่าใครอยู่
ครับผม โครงสร้างดีเล็บดีนะครับเนื้อหนังดี
หางเล็ก
กับรูปใดคำใด น้องเพิ่น กับขนาดพ่อกันแท่แรกรูปได้คำใดนะครับเชียงเชียงโดยสายพอมี
มันเสียง
สูงสูงประมาณเท่าใดพอมีนี่งัว
สิบ่สี่สิบห้าสี่สิบหก
ร้อยห้าสิบบวกครับวัดแล้วร้อย
ร้อยห้าสิบบวก
ห้าสิบนั่นเอาไป
ร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามอยู่นะครับร้อยห้าสิบสาม
เพราะวัดแล้วที่เล็กหน่อยมั้งนี่
ทีมงานวัยรุ่นน้องใหม่วัดแล้วนะครับวัด
ผมบ่ได้วัด
ครับร้อยห้าสิบสามบวก
ให้พ่อแม่พี่น้องครับผมหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวตัวใดอีกพอมี
อ่าเหลือหัวหล่นธรรมชาติสองตัว
หัวหัวโลนธรรมชาติสองตัวนี่หลายเป็นใดนี่
ตัวนี้เจ็ดหมื่นห้านี่ล่ะ
ตัวนั้น
เจ็ดหมื่นห้านะพ่อนะ
ห้องไว้อยู่
ตัวพุ่น
ตัวนั้นแพง
ตัวตัวนี้ หลายเป็นใดพ่อ
เจ็ดสิบห้าตัวนี้สิบหนึ่งหลังห้อง
สิบหนึ่งนะครับสิบหนึ่งแสนหนึ่งครั้งว่าผิดนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทีมงานพอมีเจ้าเก่าเฮา ในบรรดายูทูบเบอร์นี่ผู้ใดบ่ฮู้จักพอมีถือว่าเชยนะครับ <laughs> ทีมงาน เอางัวแม่ลูกสาว แม่สาวมาฝากพี่ฝากน้องนะครับลองพัฒนามันได้คือ งัวพอมีเบิ่งราคาซื้อขายก็สิเป็นราคาต่อรองกันได้นะครับ ราคาต่อรองกันได้ ถ่ายรอบๆฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เที่ยงดีละตัวนี้ก็ได้
กับผมเชื่องดี หมูติดโบสพร้อมนะครับตกชิดตกสนามพอมีผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะพ่อ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าหก
เก้าเก้าหก
แปดหนึ่งหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งหนึ่งเก้านะครับว่าเห็นกันดูตั้งแต่ทางสารคามปีนเนาะแบบนี้
อ่าเขาจะพอล่ะขึ้นฮอดกันนี่เนาะล่ะเนาะ
ปกติกันแล้วนะกับผมขอบคุณหลายๆนะครับต่างมาเหรียญมายามพ่อแม่พี่น้องน้ำกันนะ
มายามกัน
มา
อ๋อวันนี้ไม่เอาตัวผู้มานะครับขอบคุณพ่อเมาหลายๆอยู่อยู่ดีสบายเนาะพ่อนะ
ครับครับ
ฝนตกไหมพ่อทางนู้น
ไม่ตกแล
ไม่ต้กเหมือนกันนะครับเอาวัวไปใส่หญ้านี่แหละเรา
ว พอดีเลยแหละ
คู่ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
ไอ้คู่คู่นี่ตัวละสองหมื่นพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพันนะครับสองหมื่นหนึ่งพันเป็นงัวไทยนะครับโดยทีมงานพ่อเมาเข้ามาแล้วนะครับพ่อเมามาตั้งแต่เย็นวันศุกร์เหมือนเดิม
บ่ายสี่โมงผมมาถึง
บ่ายสี่โมงมาถึงนี่นะครับเปิด สนามเข่าพ่อเมากับชินอนอยู่นี่นะครับ ชุดไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องฝากพี่ฝากน้องโดยทีมงานพ่อเมาราคาจับต้องได้นะครับราคาจับต้องได้นะห้าสิบแปดเบิ่งแบ่งมาฝากพี่ฝากน้องมือใหม่นะครับไผอยากเลี้ยงไผอยากเอาไปใส่หญ้า กะบ่เน้นสีบ่เน้นหยังกะเอาไปซ้ำนี่แหละครับเลี้ยงไปมีแต่กำไรนะครับขันบ่ป่วยตาย แต่ว่ามันสิมีแต่ได้กับได้นะครับในหอยที่แปดกะการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงแต่ว่า สำหรับผมสิมักเป็นงัวแม่หลายกว่างัวผู้นะไปเลี้ยงสักพักมันมันขายได้ก็ขายนะเพราะถ้าแล้วขายไม่ได้เราก็ผสมมันก็ต่อยอดไปอีกเนาะ โดยทีมงานพ่อเมานะครับมาเลือกซื้อได้นะครับ ข้างพ่ออเนกตัวไหนอีกเล่เล่เมียนี่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ตัวนี้
อ๋อตัวนี้นะพ่อเนาะ ปกติพ่อไม่เล่นสีแดงวันนี้เอาสีแดงมาโชว์ <laughs> เท่าไหร่พ่อมา
ห้าหมื่นห้าพันครับ
ห้าหมื่นห้าพันท้องยังพ่อ
แต่ว่าท้องสี่เดือนแล้วเนี่ย
ท้องสี่เดือนนะครับเป็น
เขาให้ห้าหมื่นแล้วเลยไม่ใช่ก็มี
เขาให้ห้าหมื่นพ่ออยากได้เท่าไหร่
อยากได้สามพันเองมันติดกันเลย
อ๋อ อยากได้ห้าหมื่นสามพันครับราคา บวกอีกนิดหน่อยนะพ่อนิดหน่อยก็ก็จะได้แล้วเหลือกี่ตัวพ่อมาวันนี้ ตัวนี้สีดีนะครับสีดี
หกตัว
เหลืออีกหกตัวตัวไหนอีกพ่อ
นี่ตัวนี้
ตัวนี้นะเดี๋ยว
ตัวนี้เอาขึ้นรถแล้ว
อืมตัวหนึ่งเอาจะจะเอากลับแล้วนะพ่อเมานะ วัวตัวนี้มาจากทางบ้านพ่อเลย ปกติพ่อเมากับสิเหรียญแต่ว่าส้นหน่อยๆครับวันนี้เอาของงามมาฝากพี่ฝากน้องพ่อลองไล่เล่ <coughs> บางเทีเขาแพนกล่องไปบ่ได้นะครับแพนกล่องไปบ่ได้ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ โดยทีมงานพ่อเมาขันผู้ใดมาสายใช้โลเลนะครับพ่อเมาพ่อแตนข้างห้อยอเนกใต้ต้นย่างไงนะครับจุดผักทั้งหน้าห้องน้ำ ชุดนี้ชุดนี้
ชุดนี้แม่ลูกเอาหกหมื่นสองครับ
แม่ลูก เท่าไหร่นะพ่อ
หกหกหมื่นสอง
หกหมื่นสองเฉพาะลูกมันแยกยัง
ยังเอ่อเพราะลูกมันถ้าตีเป็นเนี่ยนี่ก็สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันนะพ่อนะ
ครับครับ
มื้อนี้ราคางัวหน่อยแต่ต่อนะครับพ่อแม่พี่น้องสองหมื่นสามพันนี่ถือว่าหนาต่อลงมาอีกนิดนึงก็สิเหลือแม่นะครับเหลือแม่ฝากพี่ฝากน้องมาเลือกเอานะครับมาเลือกเอาได้นะครับทางพ่อพ่อเมาปกติพ่อมาสนามร้อยเอ็ดแล้วไปไหนต่อ
ยโสครับ
ยโสยโสธรนู่นเนาะ
ครับครับ
ครับผมสองสนาม
สองสนาม
สองสนามนี่แล้วก็ซื้อตามบ้านเข้ามาขาย
ตามบ้านแล้วก็บางครั้งก็ซื้อตาม แล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะ
สนาม ค่ะแล้วแต่จังหวะนะครับบางทีก็โทรหาพ่อเมาทั้งสื่อทั้งขายได้นะครับพ่อเมาผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องหน่อย
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สองหกห้า
สองหกห้า
สี่แปดสี่หก
สี่แปดสี่หกนะครับขอบคุณพ่อเมานะครับเอาวัวงามๆมาฝากพี่น้องทางร้อยเอ็ดนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ
พ่อพ่อมีแล้วบ่
พ่อ ห่องห่างนะครับบ้าวเข็มนะครับฝากติดตามเพิ่นดังกว่าผมแล้วล่ะครับสวัสดีครับบ้าวเข็ม
ครับผมสวัสดีครับอ่าสวัสดี
นะครับ
เอฟ ซี นะครับเนาะ เอฟ ซี ช่องนายฮ้อยซีแปดนะครับ
ครับผม
ช่องนายฮ้อยซีแปดทุกท่านนะครับเนาะที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ขอฝากอีกจักช่องหนึ่งนะครับเนาะช่องเบ้าเข้มอินดี้ครับก็ที่นำเสนอเกี่ยวกับราคางัวราคาควายคือกันนะครับผมก็เป็นน้องใหม่ในวงการก็จะได้ก็ขอฝากเนี่ย
ครับผม ครับผม เออน้องไม่ดังแล้วดังดังแล้วดังไกลแล้วนะครับ
อ๋อครับผมจะได้ก็ขอฝากติดตามน้ำเนี่ยนะครับเนาะไปอีกหนึ่งช่องนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าครับผม
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมทางหลังไมค์ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกท่านก็คุยกันนะครับเว้ากันหลังไมค์หลายกว่าเวลาท้ายถ้ำอีกนะครับ ดีใจน้ำบ้าวเข้มนะครับเพิ่นได้ เพิ่นสิมีข่าวดีเร็วๆนี้แหละนะครับส่วนนายฮ้อยซีแปดยังบ่มีคือเก่านะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เทิงนายฮ้อยซีแปดกับบ้าวเข้มน้ำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสนามหน้ามื้อนี้มีข่าวว่าบ้าวเข้มก็สิไปทางหนองกรุงนายฮ้อยซีแปดกะบ่แน่ใจนะครับบ่แน่ใจว่าสิไปได้บ่เดี๋ยวมีภารกิจงานบ่หานจังสันเอากลับไปทางร้อยไอ ตลาดหนองกรุงน้ำกันนะครับสำหรับงัวหนุ่มงัวสาวราคาเบาๆคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสนามหน้าขอบคุณหลายๆครับ